ມາຕໍ່ກັນເລີຍທຸກຄົນ ເບິ່ງທຸກຄົນ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ຄ່ະ ສະບາຍດີເນາະທ່ານຜູ້ຊົມທຸກໆທ່ານ. ມາຕໍ່ກັນຢູ່ບຸນ ອັນນີ້ຕອນນີ້ອອນຢູ່ບຸນບ້ານທ່າດ່ານ ບ້ານທ່າດ່ານ ເມືອງໄຊພູທອງ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະ. ມື້ແລງມີນີ້ເດີທຸກຄົນ ມາເດີ ເບິ່ງ. ແລງມີນີ້ ວ່າຊິໄປເບິ່ງເຂົາຈຸດບັ້ງໄຟແຫຼະທຸກຄົນ ມາບໍ່ທັນເຂົາແຫ່ຜະເຫວດເລີຍ. ເຂົາຈູດທາງໃດເນາະ? ເຂົາລົງທາງນີ້ ແມ່ນນະ. ເດ້ ລົດຈອດຢູ່ນະ. ພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງເຂົາຈູດບັ້ງໄຟກັນ. ມາແລ້ວກໍພາເດັກນ້ອຍມາເລີຍນະທຸກຄົນ ແຊບຫຼາຍ. ທຸກຄົນວ່າຊິບໍ່ທັນເຂົາແຫ່ຜະເຫວດແລ້ວເດ້ທຸກຄົນ ມາທັນເສີຍ ຖາມຄົນມາ. ອອນກໍບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອເຂົາແຫ່ຜະເຫວດ. ໂດຍ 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 ເອົາໄໝລູກ ຈັ່ງມາເອົາເງິນໃສ່ຢູ່ພີ້. ກ່ອນແຫ່ຜະເຫວດນະທຸກຄົນ ຕ້ອງສວດກ່ອນ. ໂອ້ຍ ໂຕອີ່ຫຍັງນະ ໂຕອີ່ຫຍັງນະທຸກຄົນ? ກ່ອນແຫ່ຜະເຫວດນະທຸກຄົນ.
ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ ພະຄະວະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ.
ນະໂມ ອະລະຫະໂຕ ອະລະຫະໂຕ ສຳມາສຳພຸດທັດສະ. ນະໂມຕັດສະ
ກ່ອນຊິແຫ່ຜະເຫວດນະທຸກຄົນ
มาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมมาทิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อ๋อ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา
เพิ่นหาแผ่เงินเนาะทุกคน คนแผ่เงินสมงามเลยทุกคน
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เป็นตาแพงอีหลี มีแต่คนงามๆพู้
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัสสะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เพิ่นแต่งตัวอลังการ แห่พระเวสสันดรเนาะ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ก่อนสิจุดบั้งไฟ เพิ่นต้องแห่ผะเหวดก่อน
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติยันติตัจจมาสีลังวิโสทะเย
สาธุปัจเจนะโกนะติปัจจโนปัจเจสังโฆโหติสาธุปัจเจสังโฆโหติ
คนหลายหลายนะทุกคน มีฮอด
สาธุโภมาจารุกาติเตติสหปฏิกังสเรอธิวลังจันหาจะภัตติสกาสาธิกาเอเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัสสังปะธรรมเท
เดี๋ยวนี้โกเกก่อนละเดือนแรกที่มันใจตัวเมียงน้ำสองสองลม จะแจ้ง เมษายนเดือนนาสนลา ป่าไม้สายผ้าดวงดอกไม้ใบเป็นจอ ฟางพอนี้ลูกลงตะเวนมาตกนาผู้ข้าเงาสี นังปองเป็นเผา อีวินจอมใจเจ้าสายตา พระเวท สองบังอ่อนเป็นวัวนาพระคุณ เพียวทองแล้วที่สองกันตัวมีพองตั้งกลางโลกมาเพื่องาม
ต้องมานะ ฝนตกนะทุกคนเมืองเพิ่นสิแห่ผะเหวดฝนตก
ที่อยู่ในพี่น้องที่
ฝนก็ตกลงแฮงเมืองพ่อค้าขายลูกชิ้นกัน มาอาศัยเพิ่นอยู่
อยากจะเริ่มดู
ฝนตกแฮง ใส่น้ำจิ้มอยู่ลูก
ใส่เรื่อง
ฮะ
ที่เจ๊กในโลกนี้
ใส่
เนาะ
เซอร์ผู้ไทยเว้าแล้วมันมีเฮาเจอเซอร์ ใส่ลูกใส่เลย ฝนตกห้ำผะเหวดแล้ว ฝนตกห้ำผะเหวดแล้ว
โอ้ยตำราก็บ่มีใส่
สไลด์ลูกบอกราคามาหน่อยเด้อ
ที่กำลังจะไปที่ตำราแบบนั้นก็บ่เอาใจ
เอาแล้ว
มันโยกใส่
โอ้มียังเหลืออีกคนหนึ่งเด้อลูกเด้อโอ้โห ผู้แม่เขาทานอยู่เซอ
นมัสการที่ไทย
ยิงเซอเร็ว
เป็นตำไทยเป็นมีความสุขเป็นเงินทอง ให้สมของ
ลูกชายก็อยากทานเพื่อลูกชายเลยทุกคน
ที่
เพิ่นก็บ่มาไกลจักเทื่อ
ให้สมี
มาหาลูกชายข่อยแหน่
ทำยกลงไปมีใจทุกคน
เปียกแล้วบัดนี้
ขอให้ปราศจากทุกคนผู้คนที่เป็นใจเป็นทาง
ยิงเงินซะเลยลูกเอาเราย่างมา
สร้างบุญใน
ทานเลยนั่นเอาสิบอย่างเข้ามา
จิตใจเชื่อ
ลูกชายอยากทานเห็นบ่เพิ่นก็บ่เข้ามาเพิ่นบ่กล้า
โอ้บ่แถวนี้
เอาแล้ว
สาธุสาธุ
ฝนก็ตกแล้วทุกคน ตกแห้งพร้อม เบิ่งพากัน
ปัจจัยให้มีปัจจัยเป็น100,000 กีบผู้ใดมีอาจารย์เสง
เบิ่งฝนตกทุกคน
อาจารย์พิมพ์ผ้าจักเท่าใดเนาะ
พากันสิเริ่มพิธีบัดฝนตก
เป๋า ตาแสงสว่าง
มาลบอยู่หม่องเพิ่นขายลูกชิ้นทุกคน
อาจารย์แสงสว่าง50,000 กีบ พ่อผ้าแบบไปจะกินสิ เป็นคนไปแบบเกี่ยวกับคนนี้ บัดนี้จะได้สมทบสี่เป็น
อายุบ้านไหนบัดนี้พ่อค้านี่ อยู่สวรรค์ป้าทุกคนอยู่สวรรค์มาขายไก่ไก่พ่อค้าข่อย ทัวร์เลยทุกคนผ่านเพิ่นขายลูกชิ้น
ใจเกิด
โอ้ ຮະ? ຫິວນ້ຳກໍຊື້ຕົວະລູກ.
ເປັນ
ທາງຫຼັງ.
ແຊບຢູ່ບໍ່?
ແຊບຢູ່ ເພິ່ນຖາມນະ. ເປັນອະເລີ ແຊບຢູ່ບໍ່? ຫາເລີຍເດີ ຫານ້ຳແລ້ວ.
ພາມກໍພາມໂພດເນາະ ຕາກຝົນຢູ່ບໍ່ເຊົ້າ.
ພາມກໍຈູງອັນຜູ້ນ້ອຍອັນຕາກຝົນຢູ່. ແຫ່ແລ້ວນະທຸກຄົນ.
ມັນເປັນຂ່າວເພິ່ນອີກ.
ຍາພໍ່ຍາຄູໄປກ່ອນ.
ເອີ.
ໄປແລ້ວ ພາມກໍໄປແລ້ວກັບລູກນ້ອຍ.
ເພື່ອກະເປົາຕຶກນ້ຳເລີຍ.
ພາມກໍຕາກຝົນ.
ປຽກເຄິ່ງໜຶ່ງ ເຄິ່ງນີ້ບໍ່ປຽກ. ເຈົ້າໃຫ້ພໍ່.
ໂອ້ ຈົບຫຼາຍ ຈົບຫຼາຍ ຄັນແມ່ນເຊົາເລີຍ ບາດນີ້ເຊົາເກືອ
ເຊົາເລີຍ ແລ້ວແຈ້ງໄປເບິດແລ້ວ.
ແຫ່ເຂົ້າໄປໃນວັດເດ້ ເພິ່ນແຫ່ເຂົ້າວັດບໍ?
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອ້ ແຫ່ເຂົ້າວັດເດ້ທຸກຄົນ ແຫ່ເຂົ້າໄປໃນວັດໄປ ໄປລະ. ແຫ່ພະເວດສັນດອນເຂົ້າວັດແລ້ວ ນຳໜ້າໄປດ້ວຍຍາຄູ. ພະເວດນະບໍ່ເມືອອີ່ຫຼີບໍ່ນະ? ຢືນເລັກໆເລັກໆຢູ່.
เอาโลเอาโชเอาใจ ไล่บ้านละไว้ละได้ละ เอา คนย่าไปมอบเทื่อนึงละแก้มใช้ได้200,000 กว่า เอาเสือซองกามันได้ 400,000 เอาเด้อ มีศรัทธาเนี่ยได้ บอลหลอกบอลใจ
ว้ายจะเพิ่มว่าคักแล้วพระเวทตกปังเลย ก็นอนเต้นจะไงหลังรถหมด เชื่อข่าวนะ
เสือขาวนะพระเวทบ่
เออ
เออ
แก้วดอนบ่ อ้าง
เออพระเวทนี่นะ
ไปหว่านข้าวสาร ใช่
เขาหว่านนะเขาหว่านข้าวสารเสียนหัวฤาษีเออพราหมณ์
แถวมีเนาะคือ
คืออีหลีเนาะ
แก้วออกบ่ผ่าน
ว่าพามแก้วผมมี
เอาแล้วสองเล่มบ่
ธรรมดาได้พามน่ะท้องบาทท้องหัน
ทหารเบิดเนาะ
ยิบไว้
มาแล้วมาแล้ว
ห้ามยิบท้องบ่
เออพระเวทไปก่อนลูกไปย่าพระเวทไปก่อน
ท้องแตกครับ ยิบท้อง
นี่รถพระเวทกำลังจะไปนี่เห็นนะเสื้อขาวนี่คือพระเวทนี่ คนใส่เสื้อขาวนะพระเวทเห็นอยู่ เดี๋ยวเพิ่นไปจะเข้าไป เพิ่นสิแห่กับวัดได้ดัดย่าย่า ย่าย่าอยากเมื่อเลยนะทุกคน แห่แล้วนะทุกคน
ไปแห่พระเวท ไปเลยมอม
ไปหมอไป เอาเงินเสื้อแล้วเขาไหม โอ้ บ่ธรรมดาเลยพิธีแห่ ທຸກຄົນ ໂຕອີ່ຫຍັງນີ້? ຜູ້ຍິງຫຼືຜູ້ຊາຍ? ທຸກຄົນເບິ່ງອອກບໍ່ນີ້? ຜູ້ຍິງຫຼືຜູ້ຊາຍນີ້? ໂອ້ ກະເທີຍເພິ່ນວ່າທຸກຄົນ ເບິ່ງຊຸດ. ໂອ້ຍ ທຸກຄົນ ເຂົາແຫ່ພະເວດຢູ່ໄກໆ ຜູ້ໄປບໍ່ໄດ້ ຝົນຕົກ. ວ່າຊິພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງກໍໄປບໍ່ໄດ້ ຝົນຕົກແຮງຫຼາຍ. ເຂົາແຫ່ອ້ອມວັດສາມຮອບເນາະ ແຕ່ອອນກໍພາທຸກຄົນໄປເບິ່ງໃກ້ບໍ່ໄດ້ ຝົນມັນຕົກແຮງອີ່ຫຼີ ຕົກແຮງໆ ເພິ່ນກໍຕາກຝົນແຫ່ກັນນັ້ນແຫຼະທຸກຄົນ ໄກໆພຸ້ນແຫຼະ ຕາກຝົນແຫ່ອ້ອມວັດ. ຝົນດີແລ້ວປີນີ້. ເດັກນ້ອຍກໍຕາກຝົນນະທຸກຄົນ ຕາກເບິດທຸກຄົນ ແຫ່ອ້ອມວັດ. ມີຮອດລົດໃຫຍ່ພາອ້ອມວັດ. ຝົນຕົກແຮງອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ຜູ້ເວົ້ານີ້ກໍບໍ່ຮູ້ຈັກທາງເມືອແຫຼະ ຝົນຕົກແຮງ ຈັກຊິເມືອຈັ່ງໃດ. ແຫ່ ອັນນີ້ຄືອັນຂະບວນແຫ່ຜະເຫວດເຂົ້າເມືອງເນາະ.
ຊຸດຫຍັງເພິ່ນນໍນີ້ ຊິໄປເຕັ້ນນຳເຂົາບໍ່ນໍ? ໂອ້ຍ ມັນກໍດອກ ຝົນຕົກແຮງທຸກຄົນ ເບິ່ງຄົນມາຢູ່ ມາເຊົ່າຝົນເນາະ ຝົນມັນຕົກແຮງໂພດ. ພວກອອນກໍເມືອບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ເອົາຈອງມາ. ບຸນກໍບໍ່ເປັນບຸນດອກທຸກຄົນ ເພາະວ່າຝົນຕົກກະດັກກະດໍ ຕົກຈົນລົມ ລົມກໍແຮງໆ ເບິ່ງລົມທຸກຄົນ. ຟ້າກໍເຫຼື ຟ້າຮ້ອງນຳຈ້າ ເມືອກໍບໍ່ໄດ້ ສຽງຝົນບັກແຮງໆ ລົມກໍແຮງທຸກຄົນ ເບິ່ງໃບໄມ້ປິວເລີຍ. ຊິກັບບ້ານແລ້ວທຸກຄົນ ຝົນກໍຕົກແຮງໆ ຂຶ້ນມາຢູ່ໃນລົດນີ້ຝົນຍັງຍ້ອຍຢູ່. ເດັກນ້ອຍຢາກເມືອ ຕາກຝົນມາຈ້າ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ ຈະເມືອແລ້ວ ທຸກຄົນຈະເມືອແລ້ວ. ໜາວ ໜາວແຮງທຸກຄົນ.
ອັນນີ້ຕິດ
ຝົນຕົກແຮງ ອັນຕິດມືມານຳພຸ້ນນະ. ຊິເມືອໄດ້ເມືອບ້ານແລ້ວ ຖ່າຍອັນໃຫ້ເບິ່ງກໍຖ່າຍ ກໍຖ່າຍໄກໆ ເພາະຝົນມັນຕົກ. ອັນຂະບວນແຫ່ ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ຝົນມັນຕົກ ຈ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ເອົາມາ ບໍ່ໄດ້ພາກັນມີຫຍັງມາເລີຍ ກໍບໍ່ໄດ້ຕັ້ງໃຈມານີ້ເນາະທຸກຄົນ ມາເບິ່ງບຸນ.
ມີແຕ່ກະເປົາ
ມີແຕ່ກະເປົາ ແມ່ນຄວາມມີແຕ່ກະເປົາ. ໂອເຄເນາະທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະ ຢ່າລືມໄປຕິດຕາມຄລິບໜ້າ
ແລ້ວກໍກົດກະດິ່ງ
ກົດກະດິ່ງໃຫ້ນຳເດີ
ຕິດຕາມນຳເດີ
ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ທຸກຄົນ.
ກົດກະດິ່ງ
ກົດກະດິ່ງໃຫ້ເດີ. ໂອເຄເນາະ ບາຍບາຍ.
ສະບາຍດີປ້າລຸງ ຂອບຄຸນ.